หลังจากใช้ปากกานะครับตอบโจทย์ให้ผมสามารถอดอาหารได้จริงโดยที่ผมไม่รู้สึกเครียดหรือรู้สึกว่าอึดอัดเลยครับจากปกติที่ทานประมาณวันละ 4-5 มื้อก็ลดลงเหลือ 3 มื้อได้ตามคุณหมอบอกแล้วครับ สวัสดีครับเพียวนะครับวันนี้มาฟังผลตรวจ DNA test Hormone Test Urine Organic Test ครับ
จาก genetic กรรมพันธุ์เป็นคนที่ไม่ได้ sensitive fat แปลว่าถึงเราได้รับไขมันมาก แต่เราไม่ได้ sensitive เอามาสร้าง fat ได้เยอะสำหรับคาร์โบไฮเดรตก็ไม่ได้ sensitive อีก แต่ตอนนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเรารับมาแบบ unlimit ทานเยอะจำนวนเยอะจนเกินไป จนไม่สามารถที่จะย่อยได้จริงๆนะคะ
ครับ
ส่วนการออกกำลังกายเนี่ยเป็นคนที่สามารถทน
อืม
endurance capacity แสดงว่าสามารถวิ่งได้นะคะในระยะยาวได้ไม่ค่อยมีปัญหา แล้วก็เป็นคนที่การไหลเวียนของเลือดค่อนข้างเยอะ ไม่ค่อยเหนื่อยนะคะ
ครับ
รวมถึงการบาดเจ็บที่ต้องระวังเลย ไม่ว่าจะเป็นเอ็นอะไรก็แล้วแต่
อ๋อครับปีนี้ขาดไป2เส้นแล้วครับ
genetic แม่นมาก อาจจะต้องระมัดระวัง เป็นคนคุมความหิวได้น้อย เห็นแล้วก็อยากกิน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเหมาะกับการใช้ปากกาเพื่อใช้ control ไม่ให้เรารู้สึกหิวง่าย
อื ม ปิดสวิตช์ใช่ไหมครับ
ปิดสวิตช์ใช่ค่ะ สิ่งที่ต้องระวังคือพวกบุหรี่ค่ะเขาจะเป็นคน sensitive กับพวก pollution อากาศ จริงๆ มันก็จะบอกได้ถึงลักษณะผิวพรรณเป็นยังไง โอกาสในการเป็นสิวเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็น้อยทั้งหมดนะคะ สุดท้ายเป็นเรื่องของบุคลิกภาพและความสำเร็จ เป็นคนที่มีความ creative gifted อันนี้จะเป็นจุดที่เด่นที่สุดของเรา ชอบฟังเพลง ชอบเกี่ยวกับเพลงอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เป็นดีเจครับ
ส่วนค่าความเสี่ยงทั่วไปเช่นไขมันในหลอดเลือดหัวใจต่างๆ ก็ไม่พบนะคะ 4 อย่างที่ต้องระวังคือการเป็นหวัดง่าย รวมถึงคือเหงือกอาจจะมีความอักเสบได้ง่ายกว่าคนทั่วไป ไมเกรน อันนี้คือต้องระวังเนาะ แต่สิ่งที่ขึ้นอันสุดท้ายคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับในครอบครัว เรามีความเป็นทาลัสซีเมียชนิดอัลฟาซึ่งเราเองจะเป็นแค่พาหะ แต่ถ้าเจอกับคู่ครองที่มีความเป็นพาหะเหมือนกัน อาจจะมีโอกาสในการที่ลูกเป็นภาวะทาลัสซีเมียหรือว่าโลหิตจางได้
หลังจากที่ผมฟังผลตรวจจากคุณหมอเรียบร้อยนะครับผมก็ได้ทราบว่าตัวเองเนี่ยเกิดภาวะอินซูลินที่สูงนะครับแต่ว่าในเรื่องของ DNA นะครับร่างกายของผมมีผลค่อนข้างดีนะครับเผาผลาญดีกว่าคนอื่นถึง 2-3 เท่านะครับแต่ว่ากินก็มากกว่าคนอื่นประมาณ 5-6 เท่าได้เลยครับทำให้เกิดภาวะนี้ขึ้นมาในส่วนของ DNA นะครับจะมีความอดทนต่ออาหารเนี่ยค่อนข้างต่ำครับคือถ้าหิวเนี่ยเห็นอะไรเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าเราเนี่ยจะอยากกินทันทีเลยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยแล้วผมจะสามารถต่อสู้กับความอยากกินกันได้ยังไงคุณหมอเลยแนะนำปากกาลดความหิวมาให้ครับนอกจากปากกาที่คุณหมอให้มาแล้วนะครับคุณหมอก็ยังมีวิตามินเสริมครับซึ่งคุณหมอได้บอกว่าวิตามินตัวนี้จะช่วย burn ไขมันแล้วก็ดึงแป้งส่วนเกินในร่างกายของผมออกมาครับ สำหรับวิตามินนะครับมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ตัวแรกเป็นวิตามินตอนเช้านะครับ พอทานเสร็จปุ๊บมันจะรู้สึกกระฉับกระเฉงนะครับ เวลาทำงานเนี่ยรู้สึก activity อะไรมันเป็นเรื่องที่แบบง่ายมากนะครับ ส่วนตอนเย็นซึ่งคุณหมอบอกว่าจะช่วย burn แป้ง burn ไขมันส่วนเกินออกจากร่างกายของเรานะครับ แล้ววิตามินตัวที่ 3 คือวิตามินก่อนนอนนะครับ ตัวนี้จะช่วยทำให้หลับลึกคุณภาพการหลับดีขึ้นทำให้ตื่นมาเราไม่รู้สึกงัวเงียนะครับ หลังจากใช้ปากกานะครับตอบโจทย์ให้ผมสามารถอดอาหารได้จริง โดยที่ผมไม่รู้สึกเครียดหรือรู้สึกว่าอึดอัดเลยครับ จากปกติที่ทานประมาณวันละ 4-5 มื้อก็ลดลงเหลือ 3 มื้อได้ตามคุณหมอบอกแล้วครับ แล้วก็หลังจากที่ผมได้ปากกาลดความอยากอาหารไปแล้วนะครับ ผมประสบอุบัติเหตุเตะบอลครับเอ็นข้อเท้าขาดทำให้ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พักปากกาไป แล้วหลังจากนั้นผมได้หันกลับมาใช้ปากกาทำให้ผมน้ำหนักลดลงไป 8 กิโลใน 2 เดือนนะครับ ปากกานี้ช่วยทำให้ผมรู้สึกไม่อยากอาหารอิ่มท้องทำให้น้ำหนักลดลง ผมว่าถือเป็นเกณฑ์ที่ไวมากครับสำหรับปากกาลดน้ำหนักคุณหมอได้มีข้อบ่งใช้ไว้บอกว่าถ้าใช้ในปริมาณที่มากขึ้น สมมติเราอยากงดอาหารได้มากขึ้น เกินโดสที่คุณหมอให้มาอาจจะส่งผลทำให้เวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนได้นะครับ ในกรณีของผมนะครับไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยครับ ผู้เชี่ยวชาญก็คือคุณหมอนะครับจะให้คำแนะนำดูแลเรานะครับคอยถามไถ่ตลอดเลยว่ามีการลดน้ำหนักแล้วดีอย่างไร ให้ออกกำลังกายเวลาไหนบ้าง รู้สึกทำให้การออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ง่าย เพราะว่ามีคุณหมอคอยตามอยู่ครับหนึ่งอย่างนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากในการตรวจ DNA ครั้งนี้นะครับคือผลออกมาว่าผมเป็นคนมีปัญหากับเส้นเอ็นครับเส้นเอ็นของผมมีความเปราะบางกว่าคนอื่น หลังจากที่ตรวจไปกลับไปปุ๊บผมเตะบอลเอ็นขาดเลยครับตกใจมากครับ ผมอายตรงเตะไม่โดนลูกบอลด้วยนี่เลยครับ <laughs> มันมืดไปเลยครับ หลังจากที่ฟังผลตรวจ DNA นะครับทำให้ผมทราบว่าร่างกายของผมมีระบบเผาผลาญที่ดีกว่าคนอื่นมากถึง 2 เท่าทำให้ผมรู้ว่าร่างกายของผมมีลักษณะอย่างไร คุณหมอได้ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดในการออกกำลังกาย การรับประทานอาหาร การเลือกมื้ออาหารนะครับทำให้ผมรู้สึกชอบมากๆเลยครับ พึงพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้มากๆครับ